ในหมู่บ้านคลองสามแพร่ง มีชายขี้เมาคนหนึ่งชื่อไอ้ชด เป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องความขี้เกียจและเจ้าสำราญ วันๆเอาแต่เดินเตะฝุ่น มองหาว่ามีใครเหลือกับข้าวให้กินฟรี ถ้าไม่เจอก็ใช้วิธีง่ายๆ ขโมย
ไอ้ชดเอ็งขโมยไก่ข้าทำไมวะ
ลุงผัน เจ้าของร้านไก่ย่าง คว้าไม้กวาดไล่ฟาดมัน
ข้าไม่ได้ขโมย ข้าแค่ช่วยกินก่อนที่มันจะเย็น
ไอ้ชดเถียงหน้าตาย พลางหลบไปหลังกอไม้ ชาวบ้านเบื่อหน่ายพฤติกรรมมันมานาน แต่ก็ไม่มีใครทำอะไรจริงจัง เพราะไอ้ชดก็แค่ขี้เมาไร้พิษสง วันๆเอาแต่นอนแผ่ใต้ต้นมะขามหลังวัด หรือเดินโซเซไปขอเหล้าชาวบ้าน อย่างไม่อายฟ้าอายดิน เย็นวันหนึ่ง หลังจากถูกไล่เตะ เพราะไปขโมยของกิน ไอ้ชดเดินเซไปเรื่อยๆ จนมาถึงกองขยะท้ายหมู่บ้าน แล้วจู่ๆ มันก็ตาโต
โอ้โห กระโถนทองเหลืองเงาวับเลยโว้ย
มันหยิบขึ้นมา ปัดฝุ่น มองสำรวจ แล้วพึมพำ เสียดายที่เอาไปขายไม่ได้ เอาไว้ใส่น้ำกินก็แล้วกัน แล้วก็ขนกลับบ้าน คืนนั้น หลังจากซัดเหล้าไปหลายกรึบ มันนอนพิงฝาบ้าน แล้วบ่นพึมพำ
โอ้ย หิวข้าววะ
แสงสีทองวาบขึ้นจากกระโถน ก่อนที่จานข้าวแกงร้อนๆจะปรากฏตรงหน้า ไอ้ชดอึ้ง ก่อนจะลองหยิบข้าวมากิน
บะ ของดีเว้ย
มันลองขอใหม่ ข้าอยากได้ไก่ย่าง ไก่ย่างทั้งตัวหอมฉุยโผล่มาตรงหน้า ไอ้ชดน้ำลายไหล รีบฉีกกินอย่างอร็ดอร่อย ไอ้กระโถนนี่มันวิเศษ ไอ้ชดเริ่มใช้กระโถนเสกอาหาร เสกเหล้าดื่มทุกวัน แม้กระทั่งแจกของกินให้พวกขี้เมาและเด็กๆ จนกลายเป็นขวัญใจของคนบางกลุ่ม แต่ปัญหาคือ มันยังไม่เข้าใจวิธีใช้กระโถนดีนัก คืนหนึ่ง ขณะที่กำลังเมา มันพูดไปเรื่อยเปื่อย ข้าอยากได้ผู้หญิงสวยๆ แต่แล้วหญิงสาว สาวงามในชุดโบราณปรากฏขึ้น ไอ้ชดตกใจ รีบถอยกรูด ก็พูดเสียงเย็นยะเยือก เจ้ากล้ารบกวนข้า เจ้าจะต้องรับผลกรรม เธอกรีดร้อง เสียงแปร่งประหลาด จนไอ้ชดหูแทบแตก ก่อนจะค่อยๆเลือนหายไปเหมือนควันดำ บ้า น่ากลัวว่า คราวหลังข้าไม่ขออะไรมั่วๆอีกแล้ว เรื่องกระโถนวิเศษ แพร่สะพัดไปถึงเสือเม่น โจรอาคมที่เคยปล้นพระธาตุเมืองเหนือ มันวางแผนจะแย่งกระโถนมาใช้ คืนหนึ่ง เสือเม่นปลอมตัวเป็นพระธุดงค์เดินทางมาที่วัดท้ายคลอง มันแสร้งทำทีขอพักกับหลวงพ่อ ก่อนจะถามไถ่ถึงกระโถน
กระโถนนั้น ไม่ควรตกอยู่ในมือคนอย่างไอ้ชดหรอกโยม
หลวงพ่อตอบ เสือเม่นยิ้มเจ้าเล่ห์ก่อนจะคืนร่างเดิม พ่นควันดำจากปาก พร้อมพูดออกมา
ถ้าเอ็งไม่ให้ข้า ข้าจะไปเอาเอง
มันสะบัดมือ ปล่อยมนต์ดำไปทั่ววัด ก่อนจะพุ่งไปที่บ้านไอ้ชด กลางดึก ขณะที่ไอ้ชดกำลังเมาสบายอารมณ์ ก็มีเสียงตะโกนดังขึ้นมา
ส่งกระโถนมาไม่งั้นเอ็งตาย
เสือเม่นตะโกนเสียงดัง ไอ้ชดตกใจรีบกอดกระโถนแน่น ก่อนจะนึกเร็วจี
ข้าอยากได้ทหาร
แม่ทัพโบราณพร้อมทหารเกราะเต็มยศปรากฏตัวขึ้น พวกเขาตะโกนลั่น ก่อนจะกรูกันเข้าหาเสือเม่น เสือเม่นไม่ยอมแพ้ พึมพำคาถาเรียกงูดำจากปาก พวกมันเลื้อยพุ่งใส่ทหาร การต่อสู้เกิดขึ้นอย่างดุเดือด ในจังหวะชุลมุน หลวงพ่อเดินเข้ามา พร้อมเป่าสังเสียงดังก้อง เสียงมนต์ขาวแผ่ซ่านไปทั่ว เสือเม่นกรีดร้อง ก่อนจะโดนดูดเข้าไปในกระโถน ไอ้ชดอึ้ง
บ้า ไอ้กระโถนนี่มันน่ากลัวจริงเว้ย
หลวงพ่ออธิบายว่า
กระโถนนี้เคยเป็นของตาทวดหมอผี มีอาถรรพ์ หากใช้ไปนานๆ คนใช้จะถูกดูดเข้าไปในนั้นเอง เอ็งลองคิดดู ตั้งแต่ได้กระโถนมา เอ็งเคยฝันร้ายไหม ปวดหัวไม่มีสาเหตุหรือเปล่า
ไอ้ชดขนลุกซู่ เพราะมันเคยฝันเห็นเงาดำไล่ตามจริงๆ
บ้า งั้นข้าไม่เอาแล้ว
มันรีบยื่นกระโถนให้หลวงพ่อ โดยไม่ลังเล หลังจากนั้น กระโถนถูกนำไปเก็บไว้ในโบสถ์ และไม่มีใครกล้าแตะต้องอีกเลย ส่วนไอ้ชดมันเลิกเหล้า หันมาขายไก่ย่างแทน จากขี้เมาขี้เกียจ กลายเป็นเจ้าของร้าน ขวัญใจชาวบ้าน ตำนานไอ้ชดกับกระโถนวิเศษถูกเล่าขานไปชั่วลูกชั่วหลาน และไม่มีใครในคลองสามแพร่งกล้าพูดถึงกระโถนอีกเลย ฝากรบกวน กดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจ และเพื่อทุกคนจะได้ไม่พลาดชมเรื่องต่อๆไปกันนะ สวัสดี